เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยากมาชวน เรียกว่าขายแล้วกันน้อง Escoffier นะครับหรือน้องกาแฟของพวกเรานะครับก็จริงๆตัวละครที่เออผมไม่ได้ตั้งใจเปิดเท่าไหร่นะก็ก็เปิดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออคิดว่าคงไม่เปิดจำตัวแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเก็บ เพชรไว้สำหรับเจสเกิร์กใช่ไหมแต่ว่าเออลองเล่นดูแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าชอบมากเลยนะจริงๆชอบดีไซน์ตัวละครแบบสุดๆเลยชอบแบบโหชุด maid แล้วก็ นะ มีความแบมแบมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออ เล่นดีครับจริงๆใช้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับเอ่ออันนี้คือของที่อัพตัวละครเนาะก็เผื่อใคร เอ่อจำไม่ได้หรือว่าไม่รู้จะไปหาจากไหนก็หลักๆก็คือตัวของ ของอัพ skill เนี่ยไปเอาจากบอสใหม่เนาะแล้วก็ไอ้ของของอัพขั้นน่ะไปเอาจากบอสใหม่แล้วก็ของอัพ เอ่อ skill เนี่ยก็ไปเอาจากตัวไอตัวบอสมังกรเมืองเนตแลนด์นะครับอันนี้เป็นตารางประจำสัปดาห์เนาะแต่ผมว่าปกติไม่มีปัญหาหรอกก็ฟาร์มมาได้อยู่แล้วแหละเรซินไม่พอมากกว่าเนาะ เออวิธีเล่นเนี่ยก็จริงๆเอาทีมเอ่อพี่นิวเขาเรียกว่าเป็น premium freeze เนาะพอพอใส่ตัวน้องกาแฟเข้ามาเนี่ยเล่นก็เล่นง่ายๆนะครับ กด E กด Q ออกได้เลยกด E กด Q ออกได้เลยคือคือกด E เพื่อเอาไอตัว skill เอ่อของ ไอตัว skill skill ธาตุออกมาใช่ไหมจะเป็นหม้อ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 อาหารเนี่ยแล้วก็มันก็ยิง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 เนี่ยพอมันยิงใส่มอนเนี่ยมอนก็จะลดต้านทานนะครับสูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเปอร์เซ็นต์กันตรงข้างหลังแล้วกันนะครับแต่วิธีเล่นง่ายมากเลย อี คิว ออกได้เลยนะครับ เออดีมากเป็นตัวที่ support ได้เนาะเอ่อแปะธาตุได้ heal ได้ในตัวเดียวกันแล้วก็ลดต้านทานได้โอ้โห three in one โคตรคุ้ม ผมว่ายังไงก็ต้องเปิดนะตัวนี้น่าจะเป็น meta ถัดไปคือ meta น้ำแข็งนะครับ ก็อ่ะใครยังไม่มีรีบไปเปิดนะยังเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์ <coughs> คราวนี้ มาดูกันที่เรื่องของอาวุธกันบ้างนะครับอาวุธจริงๆแล้วผมว่าไม่ได้จำเป็นมากเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว น้องเองก็เป็น sub ดี พี เอส บวก support ใช่ไหม เอ่อเดี๋ยว ผมว่าอาวุธเนี่ยถ้าถ้าใครมีของไรเดนก็ใช้ได้เนาะมีของ เอ็ม ไอมีของเฉินเหอก็ใช้ได้เนาะไอ้หอกเพิ่ม เอ ที เค นะครับหอกเจ็ดก็ได้ถ้าใครหลุด rate มาหรือหอก Skyward Spine ก็ได้เนาะอันนี้ผมก็หลุดมาสองอันนะครับก็ก็เลยก็เลยก็เลยเลือกมาใช้อันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็เอาไว้ให้ ตัวเอียนสารใช้นะครับหรือใครไม่มีตังใช้งบน้อยใช้ฟาโวก็ได้เหมือนกันนะครับก็ให้ค่าฟื้นฟูพลังงานที่ค่อนข้างเยอะแล้วเพื่อช่วยฟื้นฟูให้ทีมนะเนาะหรือใครไม่มีใช้หอกกิจกรรมอของเมืองอินาซุมะก็ได้นะครับหอกอันเนี้ย เออไม่รู้แฟนซีไหมถ้าเกิดใครชอบแบบแนวแบบแปลกๆนิดนึงก็อาจจะแฟนซีนะแต่ผมชอบ Skyward Spine อ่ะมาดูที่ค่า อ attack เขาเรียกว่าอะไร เปอร์เซ็นต์ damage แล้วกันเนาะจริงๆผมว่าไม่สำหรับผมมันไม่ได้เน้นมากเนาะก็ถ้าเกิด อี อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ยังไงประจำตัวดีที่สุดนะครับ แล้วเขาก็เอา Deathmatch เนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นตัวพื้นฐานนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ดูตามตารางนี้ได้เลยเนาะ อ่ะสำหรับ อี อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยเออผมว่าก็จะขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เหมือนคล้ายๆก็เดิมนั่นแหละ list ใครมีอันไหนก็ใช้อันนั้น ถ้าใครชอบแฟชั่นมากๆ เปิดประจำตัวก็ได้เหมือนกัน แต่ถามผมนะ ถ้าเรียนตามแฟชั่นเนี่ยลองจากประจำตัวก็ Skyward Spine นี่แหละ เนาะ อ่ะโอเคมาที่ชุด Artifact นะครับคงคงแนะนำเป็นตัว Golden Troupe นี่แหละ Golden Troupe น่าจะดีสุดละ เพราะว่าหลักๆเนี่ยตัวนี้ใช้ skill เอ่อ skill ธาตุนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเอ่อ Golden Troupe เนี่ยก็บวกเท่าไหร่ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ก็คือบวกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> เซตนี้น่าจะดีที่สุด เซตถัดมาเนี่ยที่ที่ส่วนใหญ่เขาแนะนำกันเนาะก็อ๋อแต่ละชิ้นตัวนาฬิกาทรายใช้เป็น เอ ที เค นะครับ แล้วก็ตัวของถ้วยเนี่ยใช้เป็นธาตุน้ำแข็งหรือไม่ก็ เอ ที เค ส่วนหมวกเนี่ยก็ balance crit rate crit damage หรือถ้าใครไม่มีจริงก็ใช้ เอ ที เค ก็ได้นะครับ ส่วน Artifact อีกเซตหนึ่งก็เขาแนะนำเป็นตัว Blizzard Slayer เนาะคือเซตเก่าเนาะก็จริงๆก็จะทำให้ได้ตัวพวก crit rate ตอนที่ติดธาตุน้ำแข็งขึ้นมาเนาะอันนี้แล้วแต่นะ ถ้าใครอยากใช้หรือถ้าไม่มีอยากใช้แบบ support support ก็ไปตัว No Brace ก็ได้ หรือจะไปใช้ตัวอีกตัวหนึ่ง ไอเซต ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ละ เออเซตที่ที่เป็นธาตุหินนะไอที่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 ปู่จงใช้อะนะครับ อันนี้ เดี๋ยวนะ เป็นเซต Tenacity เนาะถ้าถ้าถ้าจำกันได้นะครับอ่ะโอเคมันจะมันจะบวก เอ ที เค ตอนที่ skill ธาตุโจมตีเนาะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกัน sub stat ที่แนะนำนะผมว่าแนะนำไว้สักเอ่อ อี อาร์ สักร้อยห้าสิบเนาะที่เหลือก็ ใครไหวทางไหนไปเลยนะครับ balance เอ ที เค กับไอ้ balance ไอตัว เอ ที เค ได้เท่าไหร่ได้เท่านั้น แล้วก็ balance crit rate crit damage ตามปกติเนาะ อ่ะมาดูที่กลุ่มดาวจริงๆ กลุ่มดาวเนี่ยผมว่าเออผมไม่ค่อยเน้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เติมแล้วก็ไม่มีอะไรมาเล่าด้วยเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> นะครับอ่ะส่วนส่วน skill ธาตุเนาะให้ให้ให้อัพเอาวิธีอัพ skill เนาะอัพ skill ธาตุนำเลย แล้วก็ skill ulti ตามนะครับ อ่า ส่วนไอตัว skill ของมันเนี่ยก็คือ skill ติดตัวเนาะ ก็ถ้ามี สี่ ตัว น้ำกับน้ำแข็งเนี่ยก็จะลดต้านทาน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าไม่ถึงก็ลดลงมานะครับ ห้าสิบ สิบห้าเนาะ นะครับอ่ะทีมที่แนะนำอย่างที่เกริ่นไปเนาะทีมพี่นิวพรีเมียมฟีสอันนึงนะครับ ก็มีพี่นิวฟรีนะน้องกาแฟแล้วก็ซิลาลีเนาะผมว่าทีมเนี้ยคือโคตรโหด เออเดี๋ยวมีคลิปท้ายคลิปให้ดูเป็น Abyss นะครับ แล้วก็ ตัวของอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปคืนชีพน้อง Ayaka เนี่ยเนาะก็คือเอา Ayaka มาคู่กับน้องฟู แล้วก็เย่หลานแล้วก็น้องกาแฟเนาะทีมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดี ผมก็ใส่ไว้ท้ายคลิปให้เหมือนกันสำหรับการลง Abyss นะครับ ถือว่าเป็นผมว่า ถ้าสรุปเนาะก็คือน้องกาแฟเนี่ยเข้ามาช่วยเติมค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า มี damage ด้วย heal ก็ได้ แล้วก็เออ เรียกว่าอะไรอะลดการฐานก็ได้ ถ้าเกิดเล่นกับฟูริปกติเล่นกับฟูรินะอยู่แล้วก็กด skill อี คิว ปุ๊บฟูรินะลดเลือด น้องกาแฟเพิ่มเลือด โอ้โห แบบ perfect combo สุดๆ นะครับ ดังนั้นใครยังไม่มีเปิดได้เลย อ่ะอีกหนึ่งอันที่น่าจะหากันไว้เนาะเอ้ยที่ที่ที่คิดว่าอย่าลืม ถ้าใครมีแล้วอย่าลืมกดใช้คือกด skill คาดธาตุค้างน่าจะเป็นหม้อขึ้นมาเงี้ยแล้วก็เอาตัวตัวธาตุตีไปเรื่อยๆเนาะปกติก็ใช้ฟูรินะจะตีได้เร็วนะครับ หรือใช้ตัวที่เป็นตัวถือสมุดก็ได้เอามาตีตีตีพอธาตุเกจธาตุเต็มปุ๊บก็จะได้เป็นอาหารมานะครับ ก็มีหลายอันนะค่อนข้างดี นะครับ อ่ะประมาณนี้เออผมว่าเออ ดีนะครับตัวนี้ถือว่า all in one เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นคลิปใน Abyss เนาะเผื่อใครอยากดูสงสัยก็มาดูตอนท้ายคลิปได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็จริงๆอยากทำคลิปที่มันสั้นๆเนาะก็เล่าให้ทุกคนฟังเอาเฉพาะอันที่สำคัญก็พอยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Did I scare you?
Yoo-hoo! Quietly now.
A gift for you.
Game's up. Fun's over. A little amuse-bouche.
How inconsiderate. A grand surprise.
Yes, a burst of flavor. Take flight.
I scare you.
Let the world collide!
Let my magic begin.
Gotcha. Ha. Ta, cha, ta. Off to the breather. Here comes the catch. Yeah, yeah. Ha.
Your journey ends here,
Strike a pose.
Lord of Sand.
Time to shine.
Your sacrifice is
The pinnacle of excellence. Fulfill our path.
Right.
Citlali, Itzpapa.
The tides beckon.
We meet at last, meddler. How inconsiderate of
Hmm, settle down.
Having fun? Did I scare you? Joy? Ah! Shame.
Shower me with praise. A little amuse-bouche. Show no mercy.